สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พ้อกันตั้งสองสาทิตพี่น้อง พร้อมน้องปีมมื้อนี้ พร้อมกับน้องปีมมื้อนี้บรรยากาศฝนเบิดมื้อ คือเก่าพี่น้องตกตั้งแต่เช้า เข้าค่ำปั๊บ เอามาพร้อมเมนู บ้านๆคือเก่าพี่น้องป่นกบมื้อนี้นี่ป่นกบเอาเจาะแจ่วบอง เห็นบ่ล่ะพี่น้องเอาใส่ ผักลวกผักสดมีเบิด ใส่กับข้าวเหนียว10 บาทพี่น้อง อันนี้ไก่ ทอด แซ่บๆกันเลยพี่น้องก่อนจะชมคลิปก็ฝากคือเก่าครับ
เป็นเหลือ 1%
กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ไปกันเลยแซ่บๆนี่ป่นกบมื้อนี้ เมื่อกินโดนเติบ
ไม่ใช้โทรศัพท์มาโทรศัพท์เหลือแบตเหลือ 1%
น้องเปรมได้อะไร น้องเปรมได้อะไร
ไส้กรอกบวอัด
นี่เจียวบองเลยพี่น้อง
ไส้กรอกยืด แล้วก็
เจียวบอง หอม
แตงกวา ขนม
หอมขนาดเจียวบอง
น้ำปกติเนี่ย
เอาข้าวด้วยไหม
ไม่ เอา ไม่เอา
ไอ้เดี๋ยวกินเดี๋ยว ขอเลี้ยงเลยพี่น้องมาเนี่ย จำใส่กับเจียวบองมึก
เดเป็นไม่ เป็นไม่ชอบกินยาเม็ดที่มันไม่ห่อแคปซูลลงมา
มาเอาพักเกษตรไม่พอเนี่ย
น้ำไม่ได้เนี่ย มันเน่าจังมันเหมือนน่าจังเลย
อืม
นี่
อืมเออ เกษตรน้ำ
เสร็จหน้ามือ
อืม
อร่อยมากเลย
ป่นกบพี่น้อง แจ่วบอง
เยี่ยวบัง
แจ่วบองคุยใส่ ป่นกบบัดมา
มี เดือดออกมา
อืม อืม <laughs> สิจิ้มตา
<laughs> ช่วงนี้มาเรื่อย
อืม
มาเรื่อย ได้มาฟรีกับได้ ขนมอันละ5 บาท
อืม สุดยอดพี่น้อง
มันกี่โมงแล้วพ่อ แม่ มันกี่โมงแล้ว
5 โมงครึ่ง
5 โมงครึ่ง
แจ่ว
วันนี้
แจ่วบองใส่น้ำพี่น้อง
อีกวันหนึ่งก็หยุด เอ็มได้ถ่ายคลิปกับพ่อแค่2 วัน
อืม
กับวันนู่นวันนี้วันนั่น
เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมลูก
พ่อ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเลย
น่ะ
<laughs>
มันก็อร่อยพอมาขึ้น
อืมอร่อยเหมือนกัน จริงหอมเด้อ
อืมอืม
หนักเลยพี่น้อง
บอกเลยถ้าทำผิดวิธีกินคือมือเดียวเข้าห้องน้ำ ใช่ไหมพ่อ
เออ
บอกแค่กินขี้แต่ขี้แต่เนี่ย อืม อืม อืมอืม
โอ้ย แค่นี้ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง กินซ้ำนี่แหละเนาะบ้านเฮาพี่น้อง ยังมากมาย กินป่นกินแจ่วผักหลายๆในจักหน่อย โอ้ย สุดยอดคือเก่า บ่ต้องรู้ละ <laughs> เอาบรรยากาศประมาณนี้เนาะพี่น้องฝากพี่ตอนน้องไว้มากก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ผมก็น้องเปรม ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
บ๊ายับาย
บ ข้าวกินปากเลย
เออข้าวเต็มปากเลย